สวัสดีครับ เรามาเริ่มสำรวจเนื้อหากันวันนี้เลยนะครับ หัวข้อวันนี้เนี่ยเอ่อเราเจาะจงไปที่คำสอนจากการบรรยายของครูเมตตาอุทกพันธุ์เลยนะครับ จากช่องเถรวาทวิถี ZEN มาจากไลฟ์ EP สามสิบเจ็ด โดยตรงเลย หัวข้อก็คือ ดูจิต เห็นจิต รักษาจิต เข้าใจจิต แจ่มแจ้งจิต จบที่จิต
ค่ะ
ใช่ครับ แหล่งข้อมูลหลักเราก็คือวิดีโอนี้เลย เป้าหมายก็คือสกัดเอาแก่นสำคัญจริงๆว่า ครูเมตตาท่านสอนเรื่องการทำความเข้าใจจิตไว้อย่างไรบ้าง
อืม ก็นับว่าเป็นการเจาะจงที่น่าสนใจนะคะ เพราะเป็นแนวคิดวิธีการปฏิบัติที่ค่อนข้างเฉพาะทางเลย คือมุ่งเน้นการรับรู้สภาวะภายในโดยตรงตามแนวทางนี้เลยค่ะ
ครับผม คือครูเมตตาท่านพูดถึงกระบวนการดูจิต เห็นจิต รักษาจิต เข้าใจจิต แจ่มแจ้งที่จิต จบที่จิตเนี่ยซึ่งท่านก็บอกว่าเป็นคำของอาจารย์อุดร ฟังดูเหมือนเป็นขั้นตอนนะครับ แต่ว่าแก่นแท้จริงๆของประสบการณ์ที่ท่านชี้ไปคืออะไรครับ โดยเฉพาะคำว่าจิตว่างเนี่ยเอ่อมันคืออะไรครับ สภาวะแบบไหน
ค่ะ หัวใจสำคัญตามคำสอนนี้เลยก็คือ การทำความเข้าใจจิตว่าง หรือที่เรียกว่าจิตบริสุทธิ์นะคะ ครูเมตตาท่านอธิบายว่าเออสภาวะนี้เนี่ยไม่ใช่สิ่งที่เราต้องไปสร้างขึ้นมาใหม่นะ แต่มันเป็นสภาวะดั้งเดิมที่แบบว่าทุกคนมีอยู่แล้ว
อ๋อ มีอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ มันคนละส่วนกับวิญญาณรู้
ครับ
ที่รับรู้อารมณ์ผ่านตาหูจมูกลิ้นกายใจอะไรพวกนี้ ซึ่งในส่วนหลังนี่แหละค่ะที่มันผูกพันอยู่กับสิ่งที่เราเรียกว่าขันธ์ห้า
อ๋อ ขันธ์ห้า
ค่ะ หรือองค์ประกอบของประสบการณ์ชีวิตเราที่มันเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะคะ
เข้าใจแล้วครับ คือมีอยู่แล้วไม่ต้องสร้าง แค่เราอาจจะไม่เคยสังเกต
ใช่ค่ะ ประมาณนั้นเลย
แล้ววิธีการที่ท่านแนะนำอย่างวกกลับเข้ามาดูภายใน เห็นใจที่ว่าง หรือที่ท่านเปรียบเทียบว่าโคไม่โลเลมหญ้าชำเลืองดูลูกน้อย อันนี้คือให้เราสังเกตยังไงครับ คือแบบหันมามองสบายๆ ไม่ต้องเพ่ง ไม่ต้องจ้อง อย่างนั้นหรือเปล่าครับ
ใช่เลยค่ะ เป็นการฝึกหันกลับมารับรู้ความรู้สึกข้างในตัวเรา ซึ่งบางทีมันอาจจะรู้สึกแค่นิ่งๆ เฉยๆ หรือว่างๆ หรือบางทีอาจจะรู้สึกเหมือนแบบว่าไม่มีอะไรเลยด้วยซ้ำ
ไม่มีอะไรเลย
ค่ะ ซึ่งครูเมตตาท่านชี้ว่าไอ้สภาวะที่รู้สึกเหมือนไม่มีอะไรนั่นแหละ คือตัวจิตว่างที่ท่านอยากให้เราเห็น ให้เราคุ้นเคยกับมัน เป้าหมายก็คือการเข้าถึงสภาวะนี้ทำความเข้าใจ แล้วก็สุดท้ายคือเป็นหนึ่งเดียวกับมันไปเลย ซึ่งท่านสอนว่ามันจะนำไปสู่ความพ้นทุกข์ หรือที่เรียกว่านิพพานนะคะ
ฟังดูเหมือนเหมือนจะง่ายนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วการดูหรือรับรู้สภาวะที่ไม่มีอะไรเลยเนี่ยเอ่อท่ามกลางความคิดความรู้สึกที่มันวุ่นวายในแต่ละวันของเราเนี่ย ก็น่าจะ ต้องอาศัยการฝึกฝนพอสมควรเลยใช่ไหมครับ
แน่นอนค่ะ การฝึกฝนเป็นเรื่องสำคัญเลย ในคำสอนท่านก็ยังพูดถึงการเห็นสองฝั่งด้วยนะคะ
สองฝั่ง
ค่ะ คือฝั่งที่เป็นทุกข์หรือการทำงานของขันธ์ห้าที่เราคุยกันเมื่อกี้ รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ที่มันเปลี่ยนไปตลอดเวลา กับอีกฝั่งหนึ่งคือฝั่งพ้นทุกข์ ก็คือตัวจิตบริสุทธิ์ที่ไม่เปลี่ยนแปลง
หมายความว่าพอเราฝึกไปเรื่อยๆเนี่ยจะเห็นสองอย่างนี้มันแยกกันชัดขึ้นนะครับ
ถูกต้องค่ะ ครูเมตตาท่านเรียกว่า สภาวะขันธวิมุตติ คือจิตบริสุทธิ์มันแยกออกจากขันธ์ทำให้เราเห็นการทำงานของทั้งสองส่วนนี้ไปพร้อมๆกันได้เลย ท่านก็เปรียบเทียบว่าพระอรหันต์คือผู้ที่ท่านมีปกติเห็นสองฝั่งนี้อยู่แล้วนะคะ
อ๋อ ครับ
ค่ะ นอกจากนี้ท่านก็ยังมีการอ้างอิงคำสอนของครูบาอาจารย์ท่านอื่นด้วย อย่างเช่นหลวงพ่อเยื่อนที่พูดถึงจิตสามระดับ เพื่อให้เราเห็นภาพชัดขึ้นไปอีก
อ่าแล้วหลักการนี้เราจะเอามาปรับใช้ในชีวิตประจำวันจริงๆได้อย่างไรบ้างครับ คือนอกจากตอนนั่งสมาธิแล้วเนี่ย
จุดนี้ครูเมตตาเน้นมากๆเลยค่ะว่าใช้ได้ตลอดเวลาเลยนะ ด้วยหลักการที่ว่าทำงานทุกชนิดด้วยจิตว่าง
ทำงานด้วยจิตว่าง
ใช่ค่ะ หมายถึงการดำรงอยู่ด้วยความรู้สึกตัว หรืออยู่กับสภาวะจิตที่สงบ ว่าง โปร่งเบา อันนี้แหละค่ะ แม้แต่ตอนที่เราทำกิจกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะทำงาน พูดคุย เดินเหิน เคลื่อนไหว พอเราอยู่กับจิตว่างตัวนี้แล้วเนี่ย การกระทำต่างๆ มันก็จะทำไปอย่างเป็นธรรมชาติ มีประสิทธิภาพมากขึ้น แล้วก็ปราศจากความเครียดหรือความยึดมั่นถือมั่นในตัวตนว่าเราเป็นคนทำอะไรแบบนั้นนะคะ
อืม สิ่งที่ผมว่าโดดเด่นมากๆจากเนื้อหานี้คือ แนวทางนี้เนี่ยท่านนำเสนอว่ามันปฏิบัติได้ง่ายนะ เป็นสุขาปฏิปทา คิปพาพิญญา คือปฏิบัติสบายๆ แล้วก็เข้าถึงความเข้าใจได้เร็วด้วย เน้นที่ประสบการณ์ตรงของเราเองเลย
ใช่เลยค่ะ แก่นสำคัญมากๆก็คือการค้นพบ แล้วก็ทำความคุ้นเคยกับจิตว่าง หรือรู้ที่บริสุทธิ์ ซึ่งมันมีอยู่แล้วในตัวเรานี้เอง การกลับมารู้จักสภาวะนี้ซ้ำๆนี่แหละค่ะ คือกุญแจสำคัญตามคำสอนนี้ ที่จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงมุมมอง แล้วก็การดำเนินชีวิตให้เป็นศพ ให้เบาสบายมากขึ้น
ครับผม โดยสรุปนะครับ การสำรวจเนื้อหาเฉพาะจาก Live EP สามสิบเจ็ด ของครูเมตาในครั้งนี้เนี่ย ก็ทำให้เราพอเข้าใจแนวคิดเรื่องการเข้าถึงความสงบภายใน ผ่านการสังเกต ทำความเข้าใจ แล้วก็กลับไปเป็นหนึ่งเดียวกับจิตว่าง หรือจิตบริสุทธิ์ที่ท่านสอนว่ามีอยู่แล้วในเราทุกคน
ใช่ค่ะ แต่ก็ต้องย้ำว่าเนื้อหาที่เราคุยกันวันนี้เป็นแค่ส่วนสำคัญที่เราสกัดมานะคะสำหรับท่านที่สนใจรายละเอียด หรือวิธีการปฏิบัติที่ลึกซึ้งกว่านี้ หรืออยากฟังเนื้อหาทั้งหมดเลย ก็สามารถกลับไปติดตามได้โดยตรงเลยค่ะ ที่ช่องเถรวาทวิถี ZEN
ครับ
ซึ่งก็มีทั้งใน YouTube Facebook แล้วก็ TikTok ด้วย ค้นหาชื่อช่องหรือชื่อครูเมตตาอุทกพันธุ์ได้เลยค่ะ
ครับผม มีคำถามชวนคิดทิ้งท้ายจากเนื้อหานี้เหมือนกันนะครับ ก็คือว่า ถ้าหากสภาวะรู้ที่บริสุทธิ์ หรือจิตว่างเนี่ย มันมีอยู่กับเราตลอดเวลาจริง ๆ อย่างที่คำสอนว่าไว้ แล้วอะไรล่ะ คือสิ่งที่เรามักจะมองข้ามไป หรือว่าอะไรคือสิ่งที่มันบดบังทำให้เราไม่ค่อยได้สัมผัสกับสภาวะนั้นในชีวิตประจำวันของเรากัน พบกันใหม่ อี พี ต่อไป สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ